แฟนดอมลิลลี่ของลิซ่าไม่ปลื้มค่ายยักษ์ HYBE ที่ตั้งชื่อแฟนดอมของวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ ILLIT เป็นชื่อเดียวกันกับของลิซ่าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเกิดประเด็นร้อนขึ้นมาแล้วเมื่อชื่อลิลลี่แฟนดอมของเราที่ใช้กันมาอย่างยาวนานนะคะ มีวงจะมาตั้งซ้ำซะแล้ว โดยตามปกติแล้วนะคะบอยแบนด์และเกิร์ลกรุ๊ปของเกาหลีก็มักจะมีชื่อแฟนคลับอย่างเป็นทางการ หรือเรียกกันติดปากว่าแฟนดอมนะคะ โดยไม่ว่าจะเป็นวงหรือว่าศิลปินเดี่ยวก็มักจะมีชื่อแฟนดอมด้วยกันทั้งนั้นแหละทุกคน อย่าง BLACKPINK นะคะ ชื่อแฟนดอมก็คือ Blink ส่วนสมาชิกในวงทั้ง สี่ คนก็จะมีแยกกันออกไป อย่างของลิซ่านะคะ ชื่อแฟนดอมก็คือลิลลี่ โดยลิซ่าเองนะคะก็ยอมรับนะ แล้วก็มักจะเรียกชื่อแฟนคลับ เรียกชื่อลิลลี่ผ่านสื่ออยู่บ่อยๆค่ะ สื่อดังๆสำนักข่าวนะคะ ก็มักจะแท็กชื่อลิลลี่อยู่บ่อยๆ แล้วก็เอ่ยถึงอยู่ประจำเลย มีการจัดโพลผลโหวตให้กับแฟนดอมนะคะ ก็ยังใช้ชื่อลิลลี่แทนแฟนคลับของลิซ่าเลยค่ะ ก็เอาเป็นว่าชื่อลิลลี่นะคะ รู้กันทั่วโลกแล้ว แล้วก็ใช้กันมาอย่างยาวนานนะคะ โดยเกิดประเด็นร้อนขึ้นมาบนโลกโซเชียลค่ะ และมีข้อถกเถียงของชาวเน็ต เมื่อวงน้องใหม่ที่ชื่อ ILLIT จากค่าย HYBE ได้ประกาศชื่อแฟนดอมออกมาอย่างเป็นทางการว่าชื่อลิลลี่ และชื่อลิลลี่นี้นะคะดันไปคล้ายกับชื่อลิลลี่ที่เป็นแฟนดอมของลิซ่าค่ะ ชื่อซ้ำกันแบบนี้ถึงแม้ว่าจะเขียนไม่เหมือนกัน แต่ว่าเวลาออกเสียงนั้นเหมือนกันนะคะ ล่าสุดทุกคนไม่ปล่อยให้รอนานไม่ปล่อยให้ดราม่ายืดยาว ค่ายเขาก็ยอมถอยแล้วนะคะ ออกมาประกาศ บอกว่าเราได้ตัดสินใจที่จะทบทวนเรื่องนี้อีกครั้ง โดยพิจารณาข้อกังวลต่างๆที่เกิดขึ้นแล้ว ชื่อแฟนคลับใหม่จะถูกเลือกจากผู้สมัครที่ได้รับคัดเลือกอื่นๆ และจะประกาศให้ทราบในภายหลังจะไม่มีการแข่งขันตั้งชื่ออีกในครั้งนี้นะคะ เขาก็ยอมที่จะเปลี่ยนชื่อแล้วนะ เออ ก็คือจบดราม่านอกจากรับเรื่องแล้วยอมที่จะเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ เขายังกล่าวว่าเราขออภัยอย่างจริงใจสำหรับความสับสนที่เกิดขึ้น และขอขอบคุณที่เข้าใจค่ะ ดีแล้วนะคะที่ค่ายเขายอมถอยนะ อันไหนที่ลิลลี่ไม่ผิดนะคะ ก็คือสู้สุดใจ ชื่อลิลลี่แฟนดอมของลิซ่านี่คือมันเป็นตำนานอะทุกคนบอกเลยมันผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆ ต่อสู้กับคนต่อสู้กับค่าย fight กับทุกเรื่องจริงๆ แกจะมาแย่งชื่อลิลลี่ไปไม่ได้ ลิลลี่ยังมีรางวัลด้วยนะ เป็น Fandom of the Year ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยธรรมดาซะที่ไหนล่ะ คลิปนี้ก็อัปเดตเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ